รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่รายการ Showเหนือนะครับวันนี้เราพาคุณผู้ชมครับอยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลกที่ชุมชนแห่งหนึ่งนะฮะนั่นก็คือชุมชนบ้านวังส้มซ่านะครับที่นี่เองเนี่ยเขามีการสืบสานอนุรักษ์นะฮะแล้วก็ถือว่ามีเสน่ห์มากๆในการทำให้วิถีชุมชนผลักดันให้เกิดจุดเด่นนะฮะสร้างมูลค่าให้กับผลผลิตที่มีแล้ววันนี้ F ที่เราจะมาต่อยอดนั่นก็คือ F ในเรื่องของฟู้ดนะฮะซอฟต์พาวเวอร์ที่ตอนนี้กำลังเป็นพลังมากๆในการที่พวกเราทุกคนจะต้องช่วยกันผลักดันให้เรื่องนี้นะฮะสู่ต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวต่างๆนะฮะวันนี้ที่นี่จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวคุณผู้ชมตามเราไปเลยครับ คุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะแน่นอนว่าเราเดินทางมาถึงที่แล้วแต่ว่าก็ขาดไกด์เพราะว่าถ้าไม่มีไกด์คนนี้ก็ไม่สามารถที่จะไปรู้แต่ละซอกซอยได้นะฮะว่าที่นี่เนี่ยเขามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเราอยู่กับพี่สาวท่านนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันแนะนำตัวสักนิดนึง
ก็เรียกว่าพี่ตาลละกันนะคะ
ครับ
ขออนุญาตวันนี้เป็นไกด์พาทุกๆท่านนะคะ เที่ยวหมู่บ้านวังส้มซ่าของเราค่ะ
นี่เลยนะครับพี่ตาลสาวสวยที่เกิดและเติบโตที่นี่ผมต้องใช้คำนี้
ที่ใช่ ใช่ค่ะ
คือแสดงว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยเราก็คลุกคลีกับคนในชุมชน
ใช่
เราเห็นอะไรบ้างที่ที่นี่เขาโดดเด่นขึ้นมาหรือว่ามันเหมาะแก่การขายให้กับนักท่องเที่ยว
เราเห็นวัฒนธรรมของชุมชนของคนริมแม่น้ำ
อืม ครับ
ที่เมื่อก่อนนี้นะคะ ก็ใช้ชีวิตริมแม่น้ำอาบน้ำซักผ้าทำกิจวัตรประจำวันคือตั้งแต่ไม่มีน้ำประปาอ่ะผู้คนก็จะมีปลูกผักริมแม่น้ำ
อืม อ่า ครับผม อืม ครับผม
เป็นแถวเลยค่ะ ตลอดแนวตลิ่งริมแม่น้ำน่านจะมีเป็นแปลงผักต่างๆ
อืม
เช่น
ครับ
ผักผักกาดขาว ผักกะหล่ำมีเอ่อกะกะหล่ำปลีอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อ่า
หรือบางที่ปลูกมัน เรารู้สึกว่าหมู่บ้านเราอะมีเสน่ห์
ครับ
จากการที่เราเคยพาเพื่อนๆมาเพื่อนๆมาก็เลยบอกหุยบ้านเธออะทำไมมันแบบว่าน่าอยู่จังเลยอยากจะมาอยู่
อืม เออสุนทรียภาพอืม
ผู้คนก็อัธยาศัยดีไปไหนเนี่ยเวลาเราเดินไปไหนก็จะมีป้าคนนั้นคนนี้ทักทาย
ครับ อือหือ
ทานอาหารก็เหมือนกับเขาได้ทานอาหารจากฝีมือคนในครอบครัวด้วย
ครับผม
ไม่ใช่แค่อร่อยนะ มันมีความรักอยู่ในนั้น
อ่า อื
เขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขามาที่นี่แล้วเขาอิ่มอ่ะอิ่มเอมใจด้วย
ม ครับ
ไม่ได้แค่อิ่มท้องอย่างเดียว
อ่า ครับผมเราก็เลยดึงเสน่ห์ตรงนี้
ใช่
ที่เป็นคนก็กันเอง อาหารก็อร่อยมาเป็นจุดขายอ่ะถ้าพูดถึงว่าถ้าใครจะมาที่นี่เนี่ย
ใช่ อ่า
เราพูดแบบแง้มๆให้คุณผู้ชมกัน เราจะได้เที่ยวตรงไหนบ้าง หรือมีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้าง
เยอะมาก
อืม
ถ้าตั้งแต่หิวเลยอ่ะท้องร้องตอนเช้าไปเลยค่ะก๋วยจั๊บป้าสาว
ครับ
มีเดี๋ยวนี้เปิดตั้งแต่เช้าแล้วนะเออตั้งแต่เช้า
โอ้แถวนี้ครับผมอืม
แล้วก็มาถัดมาแล้วก็เที่ยวสวนกะหล่ำปี
ครับ
ตรงนี้ก็มีอาหารที่เป็นช่วงฤดูนี้ที่เป็นกะหล่ำปี
อา
ก็มีไข่ตุ๋นกะหล่ำปีมีอีกหลายอย่าง
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างเออเยอะ
อืม เออ อันนี้น่าสนใจ เพราะวันนี้เนี่ยผมมาติดตามเรื่องของ F-Food
ค่ะ
ของ Soft Power ด้วยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวคุณผู้ชมเนี่ยติดตามไปพร้อมๆกัน แต่ว่ากะหล่ำปีจะมีแค่นี้ไหม
ไม่ไม่มีแค่นี้แน่นอน เสียชื่อบ้านวังส้มซ่า
ไม่มีแค่นี้ อ่ะ
ไม่ใช่แค่นี้
จัดไปเดี๋ยวเราทั้งสองคนนะ พาไปดูสวนกะหล่ำปีที่ โอ้โห วิวหลักล้าน เอางี้ดีกว่านะ
วิวหลักล้าน
เดี๋ยวคุณผู้ชมตามเราไปเลยนะครับ
ค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ จะบอกว่าบรรยากาศเหมือนอยู่ที่ไหนหรือว่า เหมือนอยู่ทับเบิก
ที่ไหน เออ
เออที่เขาปลูกกะหล่ำปลีแล้วแบบอากาศเย็นๆ ที่จริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่าการปลูกกะหล่ำปลีต้องขึ้นอยู่กับอากาศด้วยถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ทั้งอากาศแล้วก็น้ำถ้าน้ำไม่ถึงมันก็จะไม่กรอบหวาน
ครับ อืม
ถ้าอากาศดีด้วยน้ำถึงด้วยเนี่ย
ครับ
รสชาติจะกรอบหวานแบบโอ้โหมันกินเล่นได้เลยอ่ะ
อ๋อคุณผู้ชมแต่ว่าที่นี่เนี่ยมันคือพิษณุโลกแสดงว่า
ใช่
การที่เราจะได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้ได้มาสัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงาม มันก็ต้องเลือกช่วงฤดู
ใช่ค่ะ
ต้องมาประมาณช่วงไหนครับ
ก็จะเป็นช่วงธันวามกรากุมภานะก็จะอยู่ในช่วงธันวามกราหรือถ้า
อื ม ครับผม
ปีเนี้ยจะหนาวช้าหน่อย พี่หนาวมาช้า
อ่า อ่า พี่หนาวช้า
พี่หนาวมาเลทปกติเราจะได้ทานกะหล่ำปีกันไปแล้ว
ครับผม
อันนี้พี่หนาวมาเลทก็เลยจะได้ทานช่วงเดือนธันวามกราแต่ถ้ามาเร็วกว่านี้อากาศหนาวมาเร็วกว่านี้ก็ตั้งแต่พฤศจิกา
อืม ครับผม คือจะบอกว่า การที่เราจะเดินทางมาเนี่ยจะต้องมี booking ก่อนไหมหรือว่าจะต้องมีนัดหมายก่อนไหมหรือว่าเราสามารถที่จะมาจอดรถลงมาถ่ายภาพอะไรตรงนี้ได้เลย
ถ้าจะมาเที่ยวถ่ายภาพ
ครับ
ไม่ต้อง booking ก็ได้ค่ะ มาแล้วก็ถ่ายได้เลยมาถึงที่นี่ชุมชนยินดีต้อนรับนะคะ
อ่า ครับ
อยากให้ทุกท่านได้มา
อืม
มาซื้อกะหล่ำปีก็ได้นะคะ
ครับผม
หรือถ้าอยากทานอาหารด้วยอยากทานไข่ตุ๋นกะหล่ำปีหรือว่าเอ่อเมนูน้ำส้มซ่าต่างๆนะคะ
อืม ครับ อือหือ
ก็ติดต่อไปที่เพจบ้านวังส้มซ่าค่ะ เขาก็จะนัดหมาย booking แล้วก็
อ่า
เอ่อจำนวนเท่าไหร่กี่ท่าน
ครับ
เขาจะทำอาหารไว้รอท่านอยู่ ท่านจะได้ไม่ต้องรอ
อ่ะเดี๋ยวเพจเอาขึ้นให้ตรงนี้เลยนะติดตามกันยาวๆครับวันนี้เนี่ยนอกเหนือจากที่เรามาดูบรรยากาศกันแล้วนะเรื่องอาหารที่นี่ก็ไม่แพ้ที่อื่นเลยแล้วก็เป็นจุดเด่นที่น่าสนใจเพราะว่าที่นี่บ้านวังส้มซ่า
ขึ้นเลยค่ะ ค่ะ
ผลไม้ที่เขาบอกว่ามันเป็น signature ที่มาที่ไปคือส้มซ่า
ใช่ ส้มซ่า
เออ
เดิมแล้วเนี่ยหมู่บ้านเราชื่อหมู่บ้านวังส้มซ่า
ครับ
มีที่มาคือทุกบ้าน
อืม อ่า
ปลูกวะปลูกส้มซ่าหมดจนปลูกจนเป็นวังอ่ะปลูกจนเป็นแบบทุกบ้านปลูกหมด
โอ้ ครับ อือหือ
แล้วทีนี้พอเวลาผ่านไปเหมือน คนที่จะมาสืบสานทำส้มซ่าน้อยลงเรื่อยๆ
ครับ อืม
ทางทางวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเขาก็เลยเอากลับมาใหม่
ครับ อืม
กลับมาทำน้ำส้มซ่าใหม่ ส้มซ่าตอนนี้ที่ทำแล้วอร่อยมากต้องได้ชิมนะคะ
ครับ
มาห่อส้มซ่าอร่อยมาก
มาห่อส้มซ่าผมจะได้กินไหมวันเนี้ย
เดี๋ยวต้องรอลุ้น เดี๋ยวต้องรอลุ้น
<laughs> ได้เลยได้เลยมีอะไรครับ
แล้วก็น้ำส้มซ่า
อาน้ำส้มซ่า
กาแฟส้มซ่า
โอ้โหเป็นแบบอีกหนึ่งวัตถุดิบที่คุณจะต้องมาลองที่นี่เพราะอย่างที่บอกแล้วนะฮะว่าที่นี่เนี่ยที่มาของชื่อเลยเขาก็ยังคงอนุรักษ์และสืบสานกันไว้อยู่
ใช่
คือมันเป็นสมุนไพรด้วยเห็นว่าที่นี่เนี่ยก็มีเรื่องของผลิตภัณฑ์สมุนไพร
ใช่ สมุนไพรใช่ค่ะ
เกี่ยวกับวังส้มเออเกี่ยวกับส้มซ่าอะไรต่างๆเยอะเลย
ใช่ค่ะเยอะมากมายทั้งที่เป็นเครื่องสำอาง
อืม
เป็นครีมต่างๆ
ครับ
ที่ทำจากส้มซ่าก็มีนะคะ
อืม
หรือเป็นยาดมส้มซ่าก็มีค่ะ
ครับ
ก็ยาหม่องส้มซ่าก็มีให้ทุกท่านได้มามาเยี่ยมชมแล้วก็ช้อปปิ้งกันไป
อืม ครับ อ่ะคุณผู้ชมครับวันนี้
แอบแอบ spoil นิดนึงว่า
อ่ะได้เลยได้เลยได้เลย
น้ำส้มซ่ามันมีความหอมมาก
เนี่ย
เปรี้ยวเบาๆ
ครับ
ไม่จี๊ดจ๊าดแต่มันแบบละมุน
แล้วเป็นผลไม้ที่หายากนะหาทานยากนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้ว
หายาก
<laughs> คุณต้องมาชิมที่นี่สักครั้งหนึ่งนะผมแนะนำเลยนะครับวันนี้เราจะไปดูในเรื่องของการต่อยอดเพิ่มมูลค่าจากสิ่งที่มีนี่แหละครับผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
food อาหารกันนะฮะนอกเหนือจากกะหล่ำปลีมีส้มซ่าแต่เดี๋ยวไปดูเครื่องดื่มกัน
ใช่
ที่นี่เขามีร้านกาแฟด้วยใช่ปะ
มีสิ
ยังไงอะร้านเนี้ย
ออกแนว slow bar slow bar ใช่
slow bar อ่า slow bar slow ใจกันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามเราทั้งสองคนไปเลยเดี๋ยวให้พี่ตาลนำทีมไปนะครับไปกันเลยครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
โอ้โห มูฟกันมาอย่างไวครับ เพราะว่ากระหายน้ำต้องพูดอย่างนี้เลยหิวความสดชื่นที่คุณบอกว่า
หิวเลย ใช่
ส้มซ่าใช่ไหม
ส้มซ่า
อ่าที่นี่เราอยู่ที่ไหนครับพี่ตาล
ที่นี่อยู่ก็คือร้านทักคับสโลบาร์นะคะเป็นร้านคาเฟ่ณหมู่บ้านวังส้มซ่าของเราค่ะ
อ่า ครับผมก็เป็นคาเฟ่แบบสบายๆเนาะ
ใช่
เราจะเห็นบรรยากาศเลยยิ่งถ้ามาในช่วงหน้าหนาวเนี่ย
ดีมาก
โอ้โหแบบน่าจะนั่งตรงนี้ได้แบบ
slow life slow life เลย
ยาวๆเลย
ยาวๆเลย
เมนูที่นี่ที่เป็น signature เลยที่น่าสนใจมีอะไรบ้างวันนี้ชงมาให้สองเมนู
ค่ะ อันนี้เป็นกาแฟส้มซ่าค่ะ
มีอะไรครับพี่ตาล อ่าตัวนี้เลยนะครับ signature ถ้ามาคือต้องสั่งต้องลอง
ใช่ ใช่ อ่าต้องสั่ง
สำหรับใครที่ชื่นชอบกาแฟผลไม้อันนี้คือแนะนำ
ค่ะแนะนำ
อ่าและอีกตัวหนึ่งล่ะครับ
ก็เป็นน้ำส้มซ่า
โอ้โห
ของสูตรของทักคับสโลบาร์
คือความที่เป็นส้มซ่าเนี่ยมันมีจุดเด่นเรื่องอะไรนะพี่
มันหอมหอมเปลือกของมันนะคะหอมสดชื่น
อืม ครับ
แล้วก็รสชาติจะไม่เปรี้ยวแหลมเหมือนมะนาว
อือหือ
แต่ก็ยังมีได้รสเปรี้ยวอมหวานนิดๆ
อ่ามันมีความเปรี้ยวและอมหวานนิดๆไม่เชื่อเดี๋ยวขออนุญาตชิมตัวนี้เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าตัวส้มซ่ามันรสชาติยังไงนะฮะโอ้โห
อื ม แต่หอมนำ อ่าไม่เชื่ออ่ะค่ะ หอมไหมคุณ
หอมมาก
เออ
มันอยู่แบบก้ำกึ่งนะก้ำกึ่งระหว่างมะนาว
กับส้ม
กับส้มเออ
อ่า
คือหลายๆคนเนี่ยจะชื่นชอบรสชาติส้มมะนาวที่เวลาไปสั่งน้ำผลไม้จะชอบว่าให้มันผสมกันเพราะมันจะได้ความเปรี้ยวด้วยได้อะไรแต่อันเนี้ยมันหอมด้วย
อ่า ผสมอ่าใช่ใช่ มัน mix ของมันมาแล้ว
อืมมัน mix มาเลยนะฮะรสชาติดีมาก
หอมไหม
หอมมาก
หอมเปลือกส้มซ่า
เนี่ยคือแล้วคาเฟ่ของเราหรือว่าตรงเนี้ยเราอะเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ก็ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งจนถึงสิบ สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ
ครับผม
เฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์วันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
คือเปิดแค่วันหยุด
<laughs> ใช่
ไม่ใช่เจ้าของร้านยิงอะไรนะคุณผู้ชมครับคือไม่มีเวลามาเพราะว่าจะใช้ช่วงเวลาที่คุณหยุด
ไม่ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมมาทำร้านเราก็จะเห็นเลยว่าบรรยากาศส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวที่มาแบบสัมผัสกับความวิถีชุมชน
มาเปิดร้าน ค่ะ ใช่ค่ะเขาก็จะมาวันหยุด
ก็จะชื่นชอบอะไรแบบนี้
แล้วก็แบบสบายๆ
อืม
เดินมาบรรยากาศริมน้ำมาดื่มน้ำกาแฟตรงของเราที่นี่
ครับ
แล้วก็ชมบรรยากาศริมแม่น้ำค่ะ
ครับผมเห็นว่าตรงข้ามก็เป็นศาลเจ้าเนาะ
ใช่ค่ะเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมใช่ค่ะ
มาแวะเวียนได้อืม
ก็มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะคะ ก็ที่นี่จะมีงานประเพณีลอยเรือสำเภาปีละครั้ง
ครับ
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
อืม
มาเที่ยวกันได้
ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาเที่ยวเนาะมาดูในเรื่องของ
ค่ะ
F Festival งานประจำปีเพราะที่นี่เองเนี่ย
อืมใช่ค่ะ
เขาก็มีการจัดงานประจำปีหลายส่วนเลย
ค่ะหลายส่วน
เนาะก็มาดูกิจกรรมกันได้นะครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราเนี่ยมาแวะทานเครื่องดื่มเย็นๆกันแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปทานของหนักกันบ้าง
อ่า
แต่ว่ามันอร่อยใช่ไหมมันคืออะไรมันคืออะไร
อร่อย มันคือไข่ตุ๋นกะหล่ำปีบอกเลยว่าแอบ
อ่า
spoil นิดๆว่ามันหวานแบบหวานธรรมชาติอะหวานเนื้อกะหล่ำปีอะโอ้แบบแน่นๆอะ
หวานธรรมชาติเลย อ่า แน่นๆเลยนะครับคุณผู้ช่มก็เดี๋ยวเราไปเจอกับคนที่เขาเป็นแบบแม่ครัวชำนาญการ
คุณใช อ่าใช
เนาะข่องที่นี่เลยนะครับทำกะหล่ำปลีไข่ตุ๋นเดี๋ยวเราไปชิมกันตรงนู้นว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันเลยครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปนะครับตั้งแต่ต้นว่าถ้าใครมาที่นี่ครับบ้านวังส้มซ่าคุณจะต้องทานอาหารที่เป็น signature ด้วยนั่นก็คือกะหล่ำปลี
ไข่ตุ๋นค่ะ
เนาะที่นี่เนี่ยมีการปลูกกะหล่ำปลีไว้เยอะพอสมควรแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่นี่ก็สามารถที่จะซื้อกลับบ้านได้ด้วย
ใช่จ้ะ ซื้อได้ ได้เลย
นะครับแต่ว่าวันนี้เรามาทำเมนูอะไรนะครับป้าก้อน
กะหล่ำปีไข่ตุ๋นค่ะ
ป้าก้อนเองนี่ถือว่าเป็นคนที่เป็นเขาเรียกว่าแม่ครัวมือหนึ่งเลยป่ะของที่นี่เลยเนาะ
จ้ะ โอเคค่ะใช่จ้ะ
นะฮะกะหล่ำปลีไข่ตุ๋น
ใช่ค่ะ
ก็คือถ้าใครมาที่นี่ต้องสั่ง
ใช่ต้องต้องสั่งจองล่วงหน้าค่ะ
ต้องจองล่วงหน้าด้วยเพราะว่าเพราะว่ายังไงฮะแม่ครัวอาจจะไม่ว่างไม่อยู่
ใช่ค่ะ ไม่ใช่เพราะว่ามันเป็น <laughs> มันนานเนอะกว่าจะสุกค่ะอ่า
อ่าก็อาจจะต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับอ่ะวันนี้กับการทำถือว่าคุณผู้ชมเองจะสามารถทำได้เองที่บ้านได้ด้วย
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
นะครับเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ใช้กะหล่ำปลีเป็นวัตถุดิบหลักอ่ะมีอะไรบ้างครับวัตถุดิบวันนี้
ใช่ ใช่ ก็มีเป็นกะหล่ำปีนะคะ
กะหล่ำปลี
ปี
ขนาดหัวเกี่ยวไหมครับต้องใหญ่ต้องเล็กอะไรยังไง
แล้วแต่เราจะกินขนาดไหนแต่หัวใหญ่ก็จะเปลืองไข่หน่อยหัวเล็กก็จะพอดีกับ
อ๋อ ถ้าถามความอร่อยเนี่ยหัวเล็กกับหัวใหญ่อะอันไหน
ก็เหมือนกัน
เหมือนกันรสชาติ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ใกล้เคียงกันโอเคงั้นวันนี้เราขอเป็นเล็กๆแบบนี้
ได้ค่ะ
นะครับอ่ะไข่ไก่นี้จะต้องประมาณกี่ฟอง
แต่หัวเล็กขนาดนี้ประมาณห้าฟองค่ะ
ประมาณห้าฟองนะครับคุณผู้ชมคือมันมันจะเข้าไปซึมใช่ไหม
ใช่ค่ะอ่า ใช่จะซึมอยู่ใน
อ่า
นี่ค่ะอ่า
โอเคห้าฟองแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับวัตถุดิบ
ก็มีค่ะมี แครอทค่ะที่หั่นแล้วค่ะ
แครอท นะฮะหั่นเป็นเต่าเล็กๆเลยซอยนะครับแล้วก็มีอะไรอีกเอ่ย
ใช่เตาเล็กๆเออ ก็ มีซอสปรุงรส
ซอสปรุงรส
ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวอะค่ะอ่า
อ่าซีอิ๊วขาวนะครับก็ตามชอบที่จริงมันก็คือการปรุงรสตามชอบเวลาเราเจียวไข่อะไรแบบนี้เนาะ
อ่า ใช่ใช่ใช่เหมือนกันจะเหมือนกันเลยค่ะเออ
น่านะฮะแล้วเราอยู่กับใครเนี่ยน้องสาวคนนี้ ชื่ออะไรจ๊ะ
เป็นผู้ช่วยค่ะ ชื่อเฟรมค่ะ
น้องเฟรมอ่ะน้องเฟรมเป็นมือตีไข่เลยอ่ะจัดการเลยครับ
จ้าเนาะ ใช่ค่ะอ่า ตีไข่เลยลูกอ่ะ
นี่เลยนะครับก็คือวัตถุดิบหาง่ายๆเนาะมีในครัวอยู่แล้วนะครับกับไข่ไก่
ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ นี่
แล้วก็ซอสปรุงรสก็ผักก็มีแค่เนี่ยตัวกะหล่ำปลีแล้วก็แครอทนะครับนะต้องต้องตีละเอียดไหม
ใช่ค่ะ แคแครอทอ่า อ่า ต้องตีมันเป็นฟองค่ะ
โอ้ยขึ้นฟองเลย
ใช่ค่ะเหมือนเหมือนกับที่เราตุ๋นไข่กินเลยค่ะ
นี่นะฮะปกติเวลาเราตุ๋นไข่เราต้องผสมน้ำแต่เราเราผสมไหม
เหมือนกันเลยค่ะ ไม่ผสมค่ะธรรมดา
ไม่ผสมด้วยเพื่อความเข้มข้น
ค่ะ จ้ะ
นะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือ
พอค่ะพอประมาณค่ะน้องตี
ตวงไว้นะฮะไม่ใช่แค่ห้าฟองนะในในที่ตีอยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ทุกท่านได้ทานกันด้วยที่นี่นะฮะแสดงว่าคนที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วหลายๆบ้านหลายๆครัวเรือนสามารถทำได้
จ้ะจ้ะ ใช่ นี่ค่ะ อืม อืมใช่ค่ะ ได้ค่ะทำกินเองได้ค่ะ
อ๋อ คือยังไงเขามาหาความรู้กับป้าก้อนหรือว่าไง
ใช่ค่ะ
อ๋อนะฮะก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านด้วยเป็นแม่ครัวอีกคนนึงนะครับ
ใช่ค่ะเออค่ะ
อ่ะน่าจะได้แล้วด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวเราใส่ลงไปเลยดีกว่านี่เลยนะครับ
ค่ะ
จัดการอันนี้คือเราเอาไปนึ่งไว้แล้วนะครับก็คือนำกะหล่ำปีไปนึ่งไว้ประมาณห้านาทีเนาะให้เขาแบบรู้สึกแบบเขาเรียกว่ายังไงดียมยมนิดนึงใช้คำนี้ได้ไหมยมยม
ใช่ เท จะเทนี้หรือไปเทนะถึงหนอ
อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเทให้ทุกคนได้ดูก่อนละกันว่ามันยังไงอ่ะเดี๋ยวให้ป้าก้อนลองเทนะครับชืบแต่ที่จริงเนี่ยทุกคนสามารถเทได้ในซึ้งเลยเนาะ
มันจะต้องเทเนี่ยนี่ค่ะนี่ใช่ค่ะนี่ค่ะ
อืมเนี่ยเทไปอย่างเงี้ยเลยครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะจุแบบไข่ไก่ได้น้อยนะแต่ว่ามันจะค่อยๆซึมไปตามใบกลีบใบของตัวกะหล่ำปลีนะครับ
ใช่ก็เพิ่ม นี่ก็มันจะไม่นั่น
เนี่ยแบบเติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มอ่ะ
ไม่เต็ม
เรื่อยๆเลยโอ้มันยุบไปอีกแล้วนะครับ
เรื่อยๆนะ ยกไปแล้วพอถ้า
อันนี้คือได้แล้ว
ได้แล้วเราต้องไปนึ่งอีกค่ะนึ่ง
อ่าแต่ต้องไปนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปนึ่งแล้วเดี๋ยว
นึ่งแล้วก็ต้องเทใหม่
พอสุกแล้วเดี๋ยวเรามานั่งทานกะหล่ำปลีไข่ตุ๋นตรงนี้ไปพร้อมๆกันครับ คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือเวลาที่พวกเรารอคอยเนาะปะก้อน
ใช่
ผมรอมานานประมาณเท่าไหร่แล้ว
หนึ่งชั่วโมงค่ะ
หนึ่งชั่วโมงนะที่เราอยู่ตรงนี้แต่ว่าก็เพลิดเพลิน
เพลิดเพลินค่ะ
กับการพูดคุยคนที่นี่น่ารักทุกคนอ่ะปะก้อนครับตอนนี้อยากเห็นละว่าหน้าตาน่าทานขนาดไหนอ่ะเซอร์ไพรส์เลย
เดี๋ยวป้าจะเปิดให้ดูกันหนูเปิดเลยลูก
ครับผม
เปิดเลยลูก
แชร์แด้โอ้โห
ว้าวเป็นไง ล้นล้นเลยเห็นไหมคุณ
มันล้นเลยพี่ตาลคืออย่างนี้เนี่ยถือว่าสุกเรียบร้อย
สุกแล้วค่ะอันเนี้ยเขาเช็คก่อนเห็นไหมเช็คก่อน
ปกติแล้วทานกันยังไงหมายถึงว่าทานสดทานไม่ต้อง กินกับข้าวหรือว่าทานแบบอย่างนี้เป็นกับข้าวเลยก็ได้
ก็จะทานกับข้าวก็ได้หรือจะทาน
อ่า
ใช่
เปล่าๆเลยก็ได้อ่า
ครับผมอื ม
เพราะว่าถ้าสายแบบว่า healthy เนาะเขา no carb อ่ะเขาก็ไม่เอาข้าวไหมนี่ก็ผักมีไฟเบอร์โปรตีนครบ
healthy healthy อ่า คุณนี่คือสายไหน
healthy
มานี่ผมไม่เชื่อเลย
<laughs> ข้าวจุกๆข้าวจุก
คุณปลอมหรือเปล่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราดูกันสักนิดนึงนะพออันนี้คือทำการนึ่งมาแล้วหนึ่งชั่วโมงนะครับก็จะได้หน้าตาแบบนี้วิธีการกินปลาก้อนยังไงครับ
ๆว้าวเป็นไง ค่ะ
ผ่าเค้ก
มี
ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวนะเรา
พิธีกรรม นะมีพิธีกรรม <laughs> เดี๋ยวนะเห็นไหมล่ะ
อ๋อเขามีพิธีด้วยมีด้วยอ่ะ คือจะกินแบบง่ายๆไม่ได้คล้ายๆกับ
ไม่ได้ไม่ได้
โรยพริกไทยก่อนนะค
ต้องเป็น
อ่าโรยพริกไทย
ะ
อาหารแบบต้องมีพิธีรีตองนิดนึงนะฮะ
ก่อน ใช่ใช่ป้าต้องโรยอย่างนี้
นี่ อ่ะต้องมีท่านี้ด้วย
โรยอย่างนี้
แล้วก็เลย
<laughs> นี
อ่
ต้นหอมนะค
่อ่
าเป็นไง
ะอ่า
า
ต้นหอมนี่ก็ปลูกเองเอ
ปลูกเองด้วย
เออใช่ค่ะ
อ
คือที่นี่เนี่ยทุกอย่างเป็นออร์แกนิกทั้งหมด
ใช่ค่ะ
นะเราเป็นอินทรีย์ปลอดสารพิษอ่ะ
แล้วป้า ป้าผ่าเลยนะคะเออ
ค่ะเอาเลยค่ะประคองนิดนึงใช่ไหม
ผ่าเลยครับ นี่นะฮะ
อ่า
โอ้โหได้กลิ่นนี้คือแบบหอมมากเลยนะทุกคน
รันจวนมากอะ
นี่แหละนะผมต้องบอกว่าการที่เราจะผลักดันเรื่องของอาหารที่เป็น F Food ของ Soft Power ได้ก็คือต้อง
ว้าวคุณดูสิ
ต้องเอาวัตถุดิบเนาะจากพื้นที่จริงๆนะมาสร้างให้เกิดมูล่ค่าแบบนี้นะฮะโอ้โหผ่ามาแล้วข้างในสวยมากฮะคือไข่ตุ๋นเขาจะแบบแทรกซึมเข้าไป
ใช เป็นไง ไข่ แทรกไปกับ
อ่าแทรกไปเลยทุกใบ
กับ ใบกะหล่ำเลยอ่ะ
อืม
เนี่ย
อันนี้คือคุณคุณกินคำเดียวไหวไหมฮะ
จะดีเหรอคะ
อ่ะเดี๋ยวเราผมตัดให้ให้มันดูเล็กลงนิดนึงนะฮะ นี่อ่าได้ได้อยู่ครับ
น้ำมันร้อนนะป้าผ่า
อ่า
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าอะไรครับพี่ตาล
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมตัดกันนี่อ่ะอันนี้ให้พี่ตาลก่อนเลย
อ่า หั่นเค้กเนาะเออมามา
หั่นเค้กหั่นเค้กอ่ะ
ป๊าบ
ชืบ
ใช้ได้ใช้ได้
ชึบอ่า
นี่ อ่ะแล้วอีกชิ้นหนึ่งอ่ะผมก็คือไม่ค่อยจะเท่าไหร่
ดูสิดูสิดูสิ เงี้ย
ต้องตักน้ำจิ้มอะไรต้องมีเลย
น้ำจิ้มด้วยใช่ไหมคะโอ้โห
อ่ะ อันนี้ก็อาจจะ
นี่ค่ะน้ำจิ้มนะคะว้า
อ่ะได้ได้เท่านี้นะครับ
วนี่นะคะ
อ่ะเราลองชิมกันสิ
ทำไมของคุณชิ้นเล็กล่ะ
ปะก้อนกินปะก้อนกินบ่อยหรือยัง
จะกินบ่อยแล้วค่ะให้น้องกินมั่งใช่
บ่อยแล้วเหรอ อ่ะเดี๋ยวให้ผมชิมบ้างขออนุญาตนะครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดอุ้ยขอตรงนี้เลย
นี่เลย
นี่
เอาคุณไม่ทานน้ำจิ้มเหรอยังไงน้ำจิ้มนี่ก็คือเราทำที่นี่เลยใช่ไหมป้า
ทานสิ
ใช่ค่ะใช่
ก้อน เป็นสูตรของที่นี่เลยเหรอถ้าจะกินต้องมากินที่นี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะ
เป็นไงคะ
อื้อหือ
เป็นไง พอง
ก่อนแล้วเลยร้อน
<laughs>
แต่ อร่อยมาก
หวานไหม
ดีมาก
หวานไหมกะหล่ำปลีอ่ะ
กะหล่ำปลีหวานไข่ก็อร่อย คือปรุงรสมาที่จริงมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะ
อื้อหือ
แต่ไม่น่าเชื่อด้วยน้ำจิ้มอะไรที่มันผสมผสานกันแล้วแบบมันอร่อยมาก
พอดีเลยอ่ะ
อ่ะขายของกันสักนิดนึงครับ ใครที่สนใจอีกครั้งหนึ่งติดต่อมายังไงอยากจะมาทานอาหารแบบผมอ่ะพี่ตาล
เพจบ้านวังส้มซ่าค่ะ นัดมาได้เลยนะคะว่าถ้าอยากจะทานกะหล่ำปลีแบบนี้นะคะ
อืม
เมนูไข่ตุ๋นแบบนี้ก็นัดมาค่ะ เราจะทำให้เพราะว่ามันต้องใช้เวลาแล้วก็จะเซตไว้ให้ค่ะเพื่อ
ครับผม
รอรับทุกๆท่านนะคะมากันนะคะ
อืม ในช่วงไหนพี่ตาลเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า
ช่วง
มันเป็นช่วงแบบหน้าหนาวเนาะทุกฤดูเนี่ยแต่ว่าหน้าหนาวเนี่ยจะแบบพร้อมที่สุดแต่ถ้าสมมุติว่าในฤดูอื่นๆก็มีอาหารพื้นถิ่นอื่นๆด้วยอืม
อืม ใช่ มีอันอื่นด้วย อย่างเช่นข้าวห่อใบบัวในฤดูฝนอ่าและอื่นๆ
ครับ อืม
เราขอแบบค่อยๆปล่อยทีละนิดละกันนะ
อ่าติดตามนะครับในเพจนะฮะเดี๋ยวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้เลยเข้าไปแล้วก็
<laughs> ค่ะ
inbox
ใช่ค่ะ
พูดคุยกันได้ก็จะมีแบบว่าแอดมิน
อ่าคอยตอบว่าจะมากี่ท่านมาตอนไหนทำอะไรบ้างนะคะบางท่านจะมีแบบเป็นเวิร์กช็อป
ครับ อืม
ทำยาดมส้มซ่าก็ได้ทำน้ำส้มซ่าก็ได้เขาก็จะมีอุปกรณ์ให้เราทำค่ะให้เราสนุกกัน
อ่า ครับ ครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่ตาลขอบคุณป้าก้อนและขอบคุณน้องๆด้วยนะที่ทำให้เราได้เห็นถึงการต่อยอดคือถ้าเรามีอะไรที่มันเป็นของดีแล้วอยากที่จะให้ทุกคนนะฮะพยายามแบบหาอะไรที่จะผลักดัน
ค่ะสวัสดีค่ะ อืม
ต่อยอดมูลค่าให้กับสิ่งที่เรามีให้ได้นะฮะเราก็จะเห็นถึงความเข้มแข็งของชุมชนที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
ชุมชนบ้านวังส้มซ่านะครับคุณต้องมาสักครั้งหนึ่งถ้าคุณอยู่ที่ต่างจังหวัดก็ยังอยากให้ขับมาเนาะจะได้เจอกับคนที่น่ารักแบบนี้นะครับวันนี้นะครับรายการ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
Showเหนือของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครั้งหน้าผมจะพาไปดูเรื่องราวดีๆอะไรนะครับอย่าลืมติดตามกันวันนี้ขอลาไปแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ